แสงแดดและความร้อนคือปัญหาใหญ่ที่ทำให้บ้านและอาคารร้อนอบอ้าว โดยจุดที่ร้อนที่สุดของบ้านคือหลังคาที่รับแดดแรงตลอดทั้งวัน ความร้อนจากหลังคาไม่เพียงทำให้บ้านอบอ้าว แต่ยังทำให้คุณต้องเสียค่าไฟเพิ่มจากการเปิดแอร์มากขึ้น เราขอนำเสนอ บริการพ่นสีกันร้อน ceramiccoating สีกันร้อนสูตรน้ำพร้อมใช้งานที่ออกแบบมาเพื่อช่วยสะท้อนความร้อนลดอุณหภูมิใต้หลังคาได้จริง ทำให้บ้านเย็นประหยัดพลังงานและยืดอายุการใช้งานของหลังคา โดยทุกขั้นตอนเราลงมือทำด้วยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญใช้อุปกรณ์มาตรฐาน และใส่ใจรายละเอียด เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด และนี่คือผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้จริง ผลจากการยิงวัดอุณหภูมิใต้หลังคา ก่อนและหลังติดตั้งในหลังคาประเภทต่างๆ หลังคาเหล็กเมทัลชีตลดลงถึง ยี่สิบสี่ องศา หลังคากระเบื้องลอนคู่ ลดลง สิบสอง องศา หลังคากระเบื้องซีแพคลดลง เจ็ดถึงแปด องศา นี่คือความแตกต่างที่คุณจะสัมผัสได้ทันทีหลังจากพ่นสีกันร้อน ceramiccoating สีกันร้อน ceramiccoating ช่วยให้บ้านของคุณเย็นขึ้นอย่างยั่งยืน สะท้อนความร้อนจากแสงแดด ลดการแตกร้าวของกระเบื้องหลังคาจากการยืดหด ที่เกิดจากความร้อนสาเหตุหนึ่งของปัญหาหลังคารั่วซึม ประหยัดค่าไฟจากการเปิดแอร์ สูตรน้ำปลอดภัยไม่เป็นพิษ ใช้งานง่ายทนแดดทนฝน อายุการใช้งาน สิบ ปีขึ้นไปเมื่อมีการติดตั้งถูกต้องตามขั้นตอน อย่าปล่อยให้ความร้อนจากหลังคาทำให้บ้านของคุณไม่น่าอยู่ เลือกสีกันร้อน ceramiccoating วันนี้ บ้านเย็นลงจริง ประหยัดไฟจริง และคุ้มค่าในระยะยาว ทางออกของบ้านเย็นสบายที่คุณสัมผัสได้จริง โดยทีมงานช่างมืออาชีพ